น้องวาเซียกินปลาหมึก อร่อยไหม เอา เคี้ยว ต้องเคี้ยวนานๆแล้วค่อยกลืน ติดคอเลย เอา <laughs> ติดคอทำไงล่ะทีเนี้ย ฮะ มันกินปลาหมึกแล้วมันติดคอ รีบกินเกินนี่ <laughs> ไม่มีน้ำให้กินด้วยนี่ <laughs> หนุนน้ำอยู่กับลุง ไปกินน้ำไหม ไปกินน้ำกับลุงไหม ไปกินน้ำทะเลไม่ได้อีก <laughs> หายแล้วใช่ไหมนี่ ไปไหน โอ้โห วาเซียมารอกินทุกวันเลย ขนสวย ลายก็สวยนะ กินแล้วก็นอน แล้วก็อ้วน ใช่ไหม จะนอนแล้วใช่ไหม ไปแล้วนะ